إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته. พี่น้องที่ศรัทธาที่รักท่านครับ วันนี้นั้นมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงทำให้เกิด และมันก็จะเป็นไปตามที่กอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้นั้นเกิดสุริยคราสซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในสมัยก่อน และแม้กระทั่งในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหะดีษซอฮีฮ์บทหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้กับบรรดาซอฮาบะห์ ซึ่งในตอนนั้นนั้นน่ะลูกชายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ชื่อว่าอิบรอฮีม เป็นลูกชายคนเล็กที่สุดนะครับที่เกิดกับท่านหญิงมาริยะห์กิบตียะห์ ได้เสียชีวิต พอเสียชีวิตก็มีข่าวลือออกมาว่า การที่ดวงจันทร์หรือว่าดวงอาทิตย์เกิดสุริยคราสนั้น เนื่องจากการเสียชีวิตของลูกชายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง นั่นคือความเชื่อที่เป็นความเชื่อญาฮิลียะห์ และเป็นความเชื่อของคนที่แม้กระทั่งในปัจจุบันที่อยู่ในยุคที่มีการพัฒนาอย่างมากมายแล้ว ในยุคเทคโนโลยี ในยุคที่ว่ามีการใช้โทรศัพท์ มียุคที่ว่ามีการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก แต่ก็ยังมีความเชื่อว่าการเกิดสุริยคราสนั้น มันเป็นเหตุทำให้เกิดภัยพิบัติ มันเป็นเหตุทำให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ และจำเป็นที่จะต้องมีการแก้เหตุ หรือว่าแก้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความชั่วที่จะเกิดขึ้น ด้วยกับวิธีการต่างๆ พี่น้องครับ ในสมัยท่านนบีนั้น นบีจึงชี้แจงกับบรรดาซอฮาบะห์ นบีเรียกมาละหมาดและชี้แจงคุตบะห์กับบรรดาซอฮาบะห์ว่า อินนัชชัมซะวัลกอมัร อายะตานิมินอายาติลลาห์ แท้จริงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นั้น มันเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์สองสัญลักษณ์จากสัญลักษณ์ทั้งหลายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น มันนั้นไม่ได้ลายักซิฟานิมินลีฮายาติอะฮัดินวะลาลีเมาติอะฮัด มันไม่ได้เกิด การกุซุฟหรือว่าเกิดสุริยคราสหรือว่าจันทคราสเนื่องจากความเป็นของคนหนึ่งคนใด หรือเนื่องจากความตายของคนหนึ่งคนใด เพราะฉะนั้นแล้วนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงหลักของศาสนาอิสลามที่ถือเป็นหลักพื้นฐานว่าอิสลามนั้นไม่มีความงมงาย แม้กระทั่งในสมัย พันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้วนั้น เป็นสมัยญาฮิลียะห์ เป็นสมัยที่ม นุษย์ไม่สามารถจะอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลยว่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นั้นมันเกิดกุซุฟหรือว่ากุซุฟเกิดสุริยคราสหรือว่าจันทรคราสนั้น มันมีสาเหตุมาจากอะไรไม่มีใครสามารถเข้าใจและคิดว่ามันอาจจะเกิดภัยพิบัติเกิดจากแม้กระทั่งความเชื่อของคนไทยที่บอกว่าอาจจะมีราหูมียักษ์นั้นมันไปอมพระจันทร์บ้างหรือว่ามันไปทำอะไรกับดวงอาทิตย์บ้างก็แล้วแต่นั่นคือความเชื่อแต่ พันสี่ร้อย นั้น พันสี่ร้อย กว่าปีอิสลามมาพร้อมกับหลักการด้วยสัจธรรมที่งดงามและนบีก็บอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งจากสัญลักษณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทำให้มนุษย์ได้เห็นได้รู้ได้ทราบว่าอัลลอฮ์นั้นทรงมีอำนาจพี่น้องครับอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าปัจจุบันนั้นหลายคนอาจจะอ้างว่ามันเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ธรรมชาติแต่จริงๆแล้วธรรมชาติทั้งหลายนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้ดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ที่มีความยิ่งใหญ่ที่มีความใหญ่โตที่มีความร้อนแรงมหาศาลที่สามารถจะทำให้โลกนั้นเกิดหน้าร้อนหรือหน้าหนาวได้นั้นพี่น้องครับมันก็สามารถจะถูกบดบังให้มืดมิดไปด้วยกับดวงจันทร์ที่ว่ามีมีขนาดเพียงแค่เล็กน้อยมากๆถ้าเทียบกับดวงอาทิตย์แล้วสามารถบังจนสนิทก็ได้หรือว่าบังบางส่วนก็ได้นั่นคือสิ่งที่เป็นอายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเราก็ได้คิดว่าเรานั้นอาจจะยิ่งใหญ่ได้ในดุนยาแต่อัลลอฮ์ก็สามารถทำให้เราต้อยต่ำได้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันเรานั้นอาจจะตกต่ำในดุนยาแต่อัลลอฮ์ก็สามารถที่จะทำให้เรามีอำนาจหรือยิ่งใหญ่ในดุนยาหรือแม้กระทั่งให้เรานั้นมีความสุขในโลกหน้าวันอาคิเราะห์ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่เป็นไปตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงกำหนดเมื่อเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนั้นขอให้เรารู้ว่าทุกอย่างนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าดีใจกับสิ่งที่เราได้รับจนเกินเลยดุนยาที่เราได้รับบางคนได้เงินเยอะก็ดีใจบางคนได้ตำแหน่งเป็นสสหรือว่าได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นไปก็ดีใจหลงอยู่ติดอยู่กับอำนาจฟิรเอาก็หลงอยู่ติดกับอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของเขาแต่ท้ายที่สุดอำนาจต่างๆนั้นมันก็อยู่ไม่ได้นานอัลลอฮ์ก็ทรงถอดถอนการมีอำนาจและก็หมดสิ้นไปและมุสลิมเราก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในดุนยาจนมากจนเกินไปแน่นอนครับเราอาจจะเสียใจกับสิ่งที่มาประสบแก่เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตทรัพย์สินเรื่องของครอบครัวเรื่องของลูกๆหรือว่าเรื่องของอะไรก็แล้วแต่แต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราทุกคนนั้นต่างก็ต้องคิดกันเสมอว่าอัลลอฮ์ทดสอบแล้ววันหนึ่งอัลลอฮ์ก็จะปล่อยให้เรานั้นรอดพ้นหรือว่าจะทรงทรงช่วยเหลือเรา พี่น้องครับประการที่สองที่เราจะต้องคิดในการกุซุฟหรือว่าการเกิดสุริยคราสก็คือว่าอำนาจทั้งหลายเป็นของอัลลอฮ์แล้วเราให้สิทธิแก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างครบถ้วนหรือยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะกุรอานอายะหนึ่งว่าหนึ่งว่าวะมากอดรุลลอฮะกะกอดริวัลอัรดุญะมีอันกอบฎตุฮุเยามัลกิยามะฮ์ วัสสมาวาตุมัตวียาตุบิยามีนิซุบฮานะฮูวะตะอาลามายุชริกูน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าและพวกเขานั้นไม่ได้ให้สิทธิไม่ได้ให้เกียรติไม่ได้ยกย่องต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สมกับเกียรติของพระองค์ให้สมกับสิทธิของพระองค์นั่นคืออัลลอฮ์ได้ทรงตำหนิบรรดามุชริกว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่แต่ทำไมถึงไม่ให้เกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่กราบไหว้ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตราบเท่าที่ว่าสมควรจะได้รับตราบเท่าที่ว่าหรือว่าเท่ากับที่ว่ามนุษย์นั้นควรจะปฏิบัติให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ได้บอกต่อไปว่าวัลอัรดุจะมีอันกอบฎตุฮุยอมัลกิยามะห์ และแผ่นดินทั้งหลายนั้นน่ะ ในวันกิยามะห์นั้นจะอยู่ในฝ่าพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่แผ่นดินที่ดูมันกว้างขวางมากมายขนาดนี้ที่เราเดินทางใช้เวลายาวนานนั้นวันกิยามะห์อัลลอฮ์บอกว่าก็อยู่ในกำหัตถ์พระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ได้ยิ่งใหญ่ใดๆเลยสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัสสมาวาตุมัตวิยาตุบิยามีนิและนอกจากนั้นชั้นฟ้าที่ยิ่งใหญ่ที่กว้างขวางเป็นแสนแสนปีแสงหรือว่าเป็นล้านล้านปีแสงมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนั่นน่ะมันจะถูกม้วนครับพี่น้องครับถูกม้วนในวันกิยามะห์ด้วยกับพระหัตถ์มือขวาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์ที่ต่ำต้อยที่แม้กระทั่งภูเขานั้นยังไม่สามารถจะใหญ่กว่ามันหรือพิชิตภูเขาได้ทำลายภูเขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำลายได้ด้วยกับความสามารถของเขาเลยแล้วนับประสาอะไรครับกับผู้ที่ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำลายชั้นฟ้าและแผ่นดินด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างง่ายดายนั้นเรากลับมีความตะกับบรเรานั้นกลับให้ความยิ่งใหญ่แก่ตัวเองเหนืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่ให้เกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ยกย่องอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ตักดีรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่พระองค์นั้นสมควรจะได้รับอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทำให้เกิดสุริยคราสอัลลอฮ์ทำให้เกิดจันทรคราสแต่คนที่จะละหมาดมาละหมาดสุริยคราสนั้นมีจำนวนน้อยครับพี่น้องครับเพราะคนเหล่านั้นนั้นส่วนใหญ่เขาไม่เห็นความสำคัญของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่เห็นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีความยิ่งใหญ่มีความเกรียงไกรสามารถที่จะทำให้อะไรเกิดขึ้นหรือสามารถที่จะทำลายสิ่งใดให้มันเสียหายก็ได้นั่นหลายคนครับพี่น้องครับมุสลิมจำนวนมหาศาลเขาไม่ได้ละหมาดกุซุฟเขาไม่สนใจแม้กระทั่งจะมาละหมาดสุริยคราสเขาไม่ได้ให้กอดารุลลอฮ์ฮักกะกอดริไม่ได้ให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่เขากล่าวอ้างเขาบอกว่าเขาเป็นมุสลิมเขาบอกว่าเขาเป็นมุมินแต่ถึงเวลาละหมาดเขาไม่สนใจจะมาละหมาดพอเห็นอายะห์ที่ยิ่งใหญ่เขาไม่ได้สนใจที่จะให้ความสำคัญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจึงเห็นได้ว่ามัสยิดของเราหรือแม้กระทั่ง ในจังหวัดกระบี่หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยนั้นคนที่จะให้ความสำคัญในการละหมาดนั้นมีน้อยมากครับพี่น้องครับตรงกับที่อัลลอฮ์บอกว่าความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์นั้นที่พวกเจ้าให้กับอัลลอฮ์นั้นมันน้อยมากครับพี่น้องครับแทบจะไม่มีเลยทั้งๆที่อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่เกรียงไกรชั้นฟ้าและแผ่นดินอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ใครพินาศก็พินาศได้ทันทีอัลลอฮ์จะให้ใครยิ่งใหญ่ก็ยิ่งใหญ่ได้ทันทีแล้วเราในฐานะที่เป็นมนุษย์ทำไมถึงไม่ยอมสยบต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับก่อนจะจบคุตบะห์ขอฝากสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะทำตอนที่เกิดคุซุฟหรือว่าคุซุฟสิ่งต่างๆที่สำคัญที่ควรจะทำต่อไปนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเมื่อมีการเกิดสุริยะสุริยคาต วะอิดารออัยตุมูฮุฟะศ็อลลู เมื่อพวกท่านได้เห็นสุริยคราสนั้นพวกท่านจงทำการละหมาดอัลฮัมดุลิลละห์คำสั่งใช้ของท่านนบีนั้นเราก็ได้ทำการละหมาดแล้วอีกหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่าฟะกับบิรุจงทำการทำกล่าวกล่าวอัลลอฮฺอักบัรให้เยอะๆครับพี่น้องครับอัลลอฮฺอักบัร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 อ่านอัลลอฮฺอักบัรให้เยอะๆเพราะนบีบอกว่าฟะกับบิรุจงอ่านตักบีรให้ความยิ่งใหญ่แก่อัลลอฮ์ไม่ใช่ให้ความยิ่งใหญ่กับดวงอาทิตย์ไม่ใช่ให้ความยิ่งใหญ่กับดวงจันทร์ไม่ใช่ให้ความยิ่งใหญ่กับหน้าที่การงานไม่ใช่ให้ความยิ่งใหญ่กับอาชีพของเราไม่ใช่ให้ความยิ่งใหญ่กับสิ่งอื่นๆแต่ให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอ่านตักบีรกันให้เยอะๆอีกหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่าฟะตะซัดดะกุจงทำการจ่ายซอดะกอฮ์ให้เยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้เกิดคุซุฟแล้วนั้นพี่น้องครับพี่น้องจ่ายซอดะกอฮ์ให้เยอะใครมีเงินบ้างในกระเป๋าเรามีสักห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทพี่น้องครับซุนนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตู้ก็อยู่ตรงนี้เองตู้ที่จะทำการจ่ายซอดะกอฮ์บริจาคพี่น้องก่อนออกมัสยิดเดี๋ยวก็จ่ายไปซะเลยเดี๋ยวก็ใส่เงินไปในตู้ซะเลยห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่พี่น้องถือว่าได้ทำตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ในสายรายงานเช่นเดียวกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฟะดะอู จงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่ท่านนบีสั่งให้เราขอดุอาตอนที่เกิดสุริยคราสนั้นแสดงว่าดุอาช่วงนี้เป็นดุอาที่อินชาอัลลอฮ์มุสตะญาบะเป็นดุอาที่อัลลอฮ์ทรงรับครับพี่น้องครับไม่งั้นนบีคงไม่สั่งให้เราขอดุอาในช่วงนี้เป็นพิเศษพี่น้องขอดุอาเลยครับขอดุอาให้พี่น้องนั้นดุนยาอยู่อย่างมีความสุขอาคิเราะห์อยู่อย่างมีความสุขขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นำทางพวกเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้พวกเรานั้นอยู่ในอาคิเราะห์ด้วยกับความสุขด้วยกับการอภัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยตรงนี้เป็นการขอดุอาอยากได้อะไรทั้งดุนยาและก็ทั้งอาคิเราะห์พี่น้องขอไปเลยครับและอีกอย่างหนึ่งที่ว่าที่สำคัญที่พี่น้องอย่าลืมเลยท่านนบีบอกว่าจงฟัสฟิรุ จงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสายรายงานนบีบอกว่าจงละทิ้ การงานทั้งหลายมาสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าพี่น้องครับช่วงเกิดสุริยคราสนั้นมุสลิมเราไม่ควรที่จะทำอย่างอื่นไม่ควรที่จะไปวุ่นวายกับเรื่องดุนยาเพราะนบีบอกว่าจงทิ้งเรื่องดุนยาไปเสียพี่น้องอย่าลืมว่าริสกีนั้นมาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้ให้ริสกีแก่เราอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทำให้เราร่ำรวยอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทำให้เรายากจนเราอย่าคิดว่าเรานั้นทำให้เรารวยเองเรานั้นหาริสกีแล้วร่ำรวยเองไม่ใช่ครับอัลลอฮ์ให้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรวยนะจะต้องมาหาอัลลอฮ์ครับแล้วอัลลอฮ์จะให้รวยไม่ใช่อยากจะรวยแล้วออกห่างจากอัลลอฮ์ด้วยกับการทิ้งไปประกอบอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นทิ้งการละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องไม่มีทางได้รวยหรอกครับต่อให้รวยก็ไม่มีบารักัตต่อให้รวยแค่ไหนก็ไม่สามารถจะเอาเงินนี้ไปใช้ประโยชน์ในอาคิเราะห์ได้เพราะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่ฝากในคุตบะห์นี้ที่จะต้องทำเลยก็คือการละหมาดพี่น้องได้ละหมาดแล้วและที่พี่น้องต้องทำก็คือการอัลลอฮฺอักบัรเยอะๆอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรเยอะๆและสิ่งที่พี่น้องต้องทำต่อไปก็คือจ่ายซอดาเกาะห์เดี๋ยวพี่น้องก็จ่ายกันซะเลยและสิ่งที่พี่น้องต้องทำต่อไปก็คือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่างสุดท้ายก็คืออิสติฆฟาร์เยอะๆครับพี่น้องครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้วันที่อัลลอฮฺนั้นทรงม้วนชั้นฟ้าทั้งหลายนั้นเหมือนกับม้วนแผ่นหนังนั้นเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงให้เรามีนูรมีรัศมีให้ครอบครัวของเรามีนูรมีรัศมีและให้เราฟื้นคืนชีพมาในสภาพที่อัลลอฮฺทรงพอพระทัยและให้เราฟื้นคืนชีพมาในสภาพที่ว่าอัลลอฮฺทรงเมตตาเราและให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่ต้องถูกสอบสวนด้วยเถิดอามีน أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.